ดีจ้าทุกคน วันนี้นะจ๊ะก็มากับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ 5KVA 5000VA จ้า ตัวนี้นะบอกเลยนะพวกเองนะ ตัวนี้เนี่ยรองรับไฟตกเนี่ยได้ต่ำสุดก็คือ 90 นะจ๊ะ แล้วก็รองรับไฟเกินเนี่ยได้ถึง 300 โวลต์เลยนะ เก็บเงินปลายทางได้ 6,500 เอง รีบๆมาซื้อก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่อะไรคะ เพื่อนบ้านจะมีนะคะ ทุกคนคะต้องรีบต้องไวแล้วนะ ต้องบอกก่อนนะจ๊ะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับทำอะไรคะ ไฟตกต่ำสุด 90 ไฟเกิน 300 ใช่ไหม นี่ยังไม่หมดนะ เรื่องความดีก็คือทำงานเร็วอึดทนนะคะ ประสบการณ์มากกว่า 30 ปีนะพวกเอง และตัวนี้เนี่ยถ้ามันเขาเรียกว่าร้อนจัดละกันนะมันอุณหภูมิสูงเกินเนี่ย มันก็จะตัดการทำงานให้ ถ้าสมมติว่าไฟเนี่ยที่มันเข้ามาต่ำเกินมันก็จะ LO หรือว่า low นะ หรือถ้าจะมาสูงเกินหรือว่า HI high เนี่ย มันก็จะทำให้เรารู้ไงพวกเองว่าตอนนี้เนี่ยทำไมตอนนี้ไฟมันตกหรือมันต่ำเกินนะจ๊ะ อันนี้คือดีและประกัน 1 ปีด้วยนะบอกก่อนนะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับโหลดใช่ป่ะหรือว่ารองรับอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะในบ้านพวกเราเนี่ยได้ถึง 22 แอมป์นะคะ แล้วก็แสดงสถานะแบบดิจิตอลด้วยนะ แล้วก็มี smart time relay นะทุกคนรีเลย์ในก็นะในเรื่องการนับนะ ก็หน่วงเวลาก่อนละกันนะจ๊ะ ก่อนที่จ่ายที่อุปกรณ์ไฟฟ้า และทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมีอายุที่แบบยืดยาวนาน เพราะว่ามันไม่เจอปัญหาไฟตกมาทำร้ายมันจ้าค่ะต้องบอกก่อนนะว่าพวกเองว่าบ้านฝั่งกันนูนบ้านฝั่งกันนี้แล้วก็บ้านในบ้านนอกเนี่ยเขาใช้กันหมดแล้วนะไอ้เครื่องกันไฟตกเนี่ยเห็นไหมมีหลักฐานยืนยันนะในเรื่องการใช้งานจริงนะ แล้วเครื่องมันเนี่ยปรับไฟได้จริงนะพวกเองไม่งั้นเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยตายห่าเสด็จแน่นอนนะ ถ้าไม่อยากให้อุปกรณ์ไฟฟ้าตายห่าเนี่ยก็แนะนำต้องมีเครื่องกันไฟตกหรือว่าเครื่องแก้ไฟตกดร.กรีนนะพวกเองนะจำไว้เลยต้องมีที่สำคัญนะพวกเองตัวนี้เนี่ยปรับอัตโนมัติแท้100%มีหนึ่งหน้าจอแสดงสถานะทั้งไฟเข้าและไฟออกเลยนะรีเลย์ขนาดใหญ่ปรับไฟไวและที่สำคัญระบายความร้อนธรรมชาตินะทนยืดอายุอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ใช้ได้ยาวนานขึ้นด้วยจ้าค่ะและที่สำคัญเนี่ยในเรื่องการติดตั้งแผนภาพการเชื่อมต่อมีตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่ามีช่องต่อไฟเข้าไฟออกและที่สำคัญนะเองตัวนี้มันจะมีเบรกเกอร์ที่เป็น Stabilizer แล้วก็บายพาสในตัวด้วยนะจ๊ะติดตั้งง่ายไม่ยากนะจ๊ะและที่สำคัญเนี่ยก็แพ็คอย่างดีกล่องหนากันกระแทกดีมากนะสำหรับใครจะสั่งก็สามารถโทรมาสั่งได้นะที่เบอร์ 0926382229 0926382366 หรือว่าจะทักไลน์ ID Line @drgreen จ้า